อันยองสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับทุนรัฐบาลเกาหลีนะคะ ที่เราอยู่มา หนึ่ง ปีกว่าๆแล้วนะคะ ก็ทุนเกาหลีเนี่ยอยู่มาแล้วเป็นยังไงบ้าง เราใช้ชีวิตยังไง ใช้เงินไปเท่าไหร่ เงินพอไหมนะคะ วันนี้เราก็จะได้มาบอกทุกคนอย่างเปิดอกไปเลยนะคะ ไปกันเลย เย้ เราก็จะแยกรีวิวเป็นเรื่องๆนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องเรียน เรียนเป็นยังไง เรียนยากไหมนะคะ ทั้งการเรียนภาษา ทั้งการขึ้นปริญญาโทเลยค่ะ แล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตของเรานะคะ ว่าใช้ชีวิตที่เกาหลีเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอุปสรรคด้านไหนบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องเพื่อนค่ะว่าเพื่อนรอบตัวเป็นยังไงนะคะ ได้เจอเพื่อนแบบไหนบ้าง เจอคนประเทศไหนบ้าง มีเพื่อนเกาหลีหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไงทุกคนสงสัยใช่ไหมคะ งั้นเราจะไปเริ่มที่เรื่องเรียนกันเลย มาคุยเรื่องเรียนกันดีกว่านะคะ ว่าเรื่องเรียนเราเรียนยังไงบ้างนะคะ ก็คือเรานะคะต้องเริ่มเรียนภาษาก่อนเนาะ เพราะว่าเนื่องจากเราได้ TOPIK กึบสี่นะคะ ซึ่งถ้าได้ TOPIK กึบห้าขึ้นไปเนี่ยไปเรียนปอโทได้เลย ก็เลยต้องไปเรียนภาษาที่ต่างจังหวัดเกาหลีก่อนนะคะ ซึ่งทุนนี้นะคะเขาก็จะส่งไปหลายเมืองมากเลย มีปูซาน เทกู แล้วก็มีถึงเชจูโดเลยนะคะ แต่เมืองที่เราไปเนี่ยก็คือ แทจอนค่ะทุกคน ตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยเมืองแทจอนมันจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือกังวลมากเลยค่ะ แต่ว่าพอได้ไปจริงๆแล้วคือดีมากนะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยตอนเราเรียนภาษาใช่ไหม เราเริ่มที่กึบสี่ค่ะ แต่ว่าเราขออาจารย์ลงมาอยู่ที่กึบสามนะคะ เพราะเราอยากได้เนื้อหาให้มันแน่นเลยนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติเราจะอยู่หนึ่งปีเนี่ย เริ่มที่กึบสี่มันอาจจะแบบเรียนเร็วไปนะคะ แล้วพอเรียนจบปุ๊บอาจจะไปภายในหกเดือนใช่ไหม เราก็เลยแบบเออยังไม่รีบไปต่อปอโทนะคะ อยากอยู่หนึ่งปีเนาะ เราก็เลยตัดสินใจอยู่ที่นี่หนึ่งปีค่ะ ก็เลยเริ่มที่กึบสามนะคะ เนื้อหาก็จะเป็นเนื้อหา grammar ทั่วไปนะคะ ที่เป็น grammar ที่ใช้ได้จริงๆนะคะ แล้วก็พอมาถึงกึบสี่ปุ๊บ ก็จะเป็นเนื้อหาที่แบบ grammar สูงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ก็ยังใช้ในชีวิตประจำวันอยู่นะคะ พอเรียนไปบรรยากาศโรงเรียนก็คือเราต้องตื่นทุกวันประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ไปเรียนเก้าโมงค่ะ โรงเรียนจะเลิกประมาณบ่ายโมงค่ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นก็แบบไปกินข้าวได้เลยนะคะ อาจารย์ทุกคนก็สอนดีค่ะทุกคน เราชอบอาจารย์เกือบสามมากที่สุดเลย เพราะว่าอาจารย์ตอนเกือบสามเขาปูพื้นฐานแน่นมากนะคะ เราได้ภาษาเกาหลีแล้วเราได้เกือบห้าเพราะว่าอาจารย์เขาเลย เวลาสอบ TOPIK อะค่ะ เออ มันจะต้องมีสูตรนิดนึง ทำข้อนี้จะต้องดูตรงไหนมันถึงจะได้คำตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีเราคืออาจารย์คนนี้คือสอนดีมาก เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้มีอุปสรรคกับการเรียนภาษาในเกาหลีเลยนะคะ แล้วก็เราจะบอกว่าเราพูดภาษาเกาหลีทั้งหมดค่ะ กับเพื่อนๆ ด้วยความที่ว่าเราเริ่มจากกึบสามใช่ไหมคะ ทุกคนก็เริ่มพูดภาษาเกาหลีได้แล้วเนาะ เราก็เลยใช้ภาษาเกาหลีเป็นภาษากลางกันค่ะ แต่ว่าเพื่อนห้องอื่นยังใช้ภาษาอังกฤษอยู่นะ แบบเพื่อนระดับสองหรือเพื่อนระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราสอบได้เกือบห้าใช่ไหมคะ เราก็เรียนถึงระดับหกของที่นี่เลยนะคะ ถ้าเรียนถึงระดับหกแล้วเนี่ย มันจะเป็นภาษาเกาหลีแบบเรียนรากศัพท์อะไรอย่างนี้แล้วนะคะ จะค่อนข้างยากนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยทุกคน รู้สึกเศร้ามากเลย แต่ว่าก็คือได้ enjoy ชีวิตในแดจอนนะคะ ก็คือเมืองนี้เราจะบอกว่าเป็นเมืองที่ดีมากๆ แล้วก็ มันไม่ได้กันดารเลยทุกคน เอาง่ายๆคือเป็นเมืองที่สบายกว่าโซลอีกแล้วทุกคนอย่าคิดว่าโดนส่งไปต่างจังหวัดเกาหลีแล้วจะแบบเจอทุ่งนา คือเมืองเราไม่มีทุ่งนาเลยทุกคน มันจะเป็นแบบตึกนะคะ ก็คือเป็นเมืองใหญ่เมืองนึงเลยอ่ะ มันคล้ายๆกรุงเทพแบบเล็กๆอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ มันอาจจะเจริญน้อยกว่าโซลนะ แต่ว่ามันก็คืออยู่ได้อยู่สบาย living cost อะจะต่ำกว่าโซลด้วยนะคะ แล้วก็เลยมีเงินเหลือใช้เยอะ อืม มา มาต่อกันที่ปริญญาโทกันนะคะ หลังจากที่เราจบในการเรียนภาษาแล้วใช่ไหม เราก็ต้องไปต่อปริญญาโท ก็ต้องทำเรื่องเข้ามหาลัยที่คอนกุก University นะคะ ก็คือคอนกุกเทอักโยนั่นเองนะคะ คอนกุกเทอักโยเนี่ยเหมือนว่าพอเราเข้าไปปุ๊บใช่ไหมคะ เขาก็จะส่งคนที่เป็นไกด์หรือว่าเขาเรียกว่า mentor มานะคะ คนที่เป็น mentor เนี่ยเขาจะช่วยไกด์เราว่าเราต้องลงทะเบียนยังไง แต่คือเรื่องโชคร้ายของเราคือ mentor เราไม่ช่วยอะไรเราเลยทุกคน คือเราแบบทำคนเดียวทุกอย่างเลย ที่เรียนภาษาเนี่ยเราไม่ต้องลงวิชาเรียนเอง ก็คือเราเรียนไปตามระดับใช่ไหมคะ แต่พอมามหาลัยปริญญาโทเนี่ยเหมือนว่ามันมีขั้นตอนในการลงเรียนหรือว่าถอนหรืออะไรเยอะแยะมากมายที่เรายังไม่ทราบนะคะ ก็เลยต้องถาม แล้วคือเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องตอบเรา เพราะว่าเขาเป็น mentor ของเรานะคะ หรือว่าเขาเป็นโจโกในคณะด้วยโจโกก็คือแบบเหมือน ที เอ อะทุกคน ซึ่งเขาอะขี้เกียจทำงานมากทุกคนแบบคนเกาหลีไม่ได้ขยันทุกคนนะ บางคนอะถ้าไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะก็คือไม่สนใจ ตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยลำบากมากเลยอะเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนต่างชาติแล้วเวลามันมีเนื้อหาขึ้นมาในเว็บอย่างเงี้ยมันเยอะมากใช่ไหมทุกคน เราต้องการคนที่แบบว่ามาไกด์ให้เราว่าเออต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจารย์ก็นัดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเขาก็ไม่มาแบบเขาก็ไม่มาช่วยเราทุกคน จะร้องไห้ พอเข้าไปโอเค พอเราปรับตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็มาเรียนปอโทจริงๆสักทีนะคะ แต่เราเรียนเป็นออนไลน์ทุกคน ก็คือเรียนที่ไหนก็ได้ในเกาหลีเลยนะคะ เพราะว่าเรียนเป็นออนไลน์ใช่ไหม อาจารย์ก็คือโอเคหมดนะคะ ก็คือถามว่าเข้าใจในเนื้อหาไหมอ่ะ เทอมนี้เรามีเรียนการเมืองเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็เรียนทฤษฎีระหว่างประเทศ แล้วก็นโยบายญี่ปุ่นค่ะ ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยเราเหมือนเราเคยเรียนที่ไทยไปหมดแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นปริญญาโทเนาะ มันเน้น discuss กันนะคะ แล้วก็เน้นทำรายงานส่งเนาะ แบบให้ได้ไอเดียใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเน้นเป็นส่งงาน คือถ้าส่งครบเนี่ยอาจารย์ก็จะแบบว่าไม่ได้กักคะแนนอะไรเลยค่ะ ทำให้มันไม่ช่วยก็พอทุกคน ก็คือทำส่งครบแล้วก็ทำงานดี ทำงานโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนต่างชาติด้วยอาจารย์เขาก็เลยมีความเข้าใจในเรื่องกำแพงภาษานิดนึงนะคะ เขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเธอต้องถูก grammar นะ หรือว่าเธอต้องทำตามแบบฉบับคนเกาหลีนะ คือเขาไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าการเรียนปริญญาโทของเราค่อนข้างที่จะราบรื่น อืม หรือเปล่า <laughs> นะคะ รีวิวเรื่องเรียนไปแล้ว เดี๋ยวไปเรื่องการใช้ชีวิตกันเลย Go โอเคนะคะ มาถึงเรื่องการใช้ชีวิตของเรานะคะว่าเราใช้ชีวิตยังไงบ้างนะคะในเกาหลีแบบลำบากไหมนะคะ ก็เราจะบอกว่าเกาหลีเป็นประเทศที่ใช้ชีวิตง่ายมากค่ะทุกคน ก็มีบางเรื่องที่ยากนะคะ ถ้าปรับตัวเข้ากับสังคมเกาหลีได้แล้วเนี่ยน่าจะใช้ชีวิตสะดวกสบายมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องขนส่งสาธารณะค่ะทุกคน เราจะบอกว่าเออไม่ว่าเราจะอยู่ต่างจังหวัดเกาหลีหรืออะไรก็ตามเนี่ยป้ายรถเมล์เขาก็บอกว่ามาแบบกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมียานพาหนะหลายอย่างก็คือรถเมล์รถไฟฟ้านะคะแท็กซี่นะคะ รถไฟฟ้าก็คือครอบคลุมทั่วทั้งเมืองเนาะแต่ว่าเมืองเราเนี่ยมีรถไฟฟ้าสายเดียวก็จริงนะคะ แต่ว่ารถเมล์คือขึ้นง่ายมากทุกคนคือแบบแค่มีแผนที่คือ Kakao Map หรือว่า Naver Map อะค่ะ มันจะบอกทุกอย่างเลยว่าต้องขึ้นอะไรยังไง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ แล้วก็เรื่องภาษาใช่ไหมคะ เวลาเราไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอะมันจะได้ภาษาเร็วค่ะ มันเหมือนเป็นไฟต์บังคับว่าเราจะต้องได้ภาษาเกาหลี ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราได้ภาษาเกาหลี เพราะว่าเราอยู่ที่เกาหลีด้วยนะคะ ก็คือทุกคนพูดเป็นภาษาเกาหลีใส่หูเราอะทุกคน เราก็ลอกเลียนแบบมันไปนะคะ แล้วก็เวลาสั่งอาหารแล้วมันก็ต้องเป็นไฟต์บังคับว่าเราจะต้องพูดใช่ไหมคะ แล้วก็บางทีถ้าเราอยากไปจ่ายตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพูดกับอาจุม่าอะไรอย่างงี้ได้อะค่ะ ดังนั้นเราก็รู้สึกว่าภาษาไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะ เออด้วยความที่เราอะใช้ชีวิตคนเดียวใช่ไหมคะ เรื่องงานบ้านทุกอย่างเราก็ต้องทำเองหมดเลย นี่แหละค่ะก็อาจจะเป็นการฝึกตัวเองอย่างหนึ่งเนาะ แต่เรารู้สึกว่าใช้ชีวิตในแทจอนนะคะ ที่เราเคยไปอยู่มาหนึ่งปีเนี่ย เป็นอะไรที่ไม่ยากเลย แล้วค่าครองชีพต่ำกว่าโซลด้วยนะคะ เรื่องการเช่าห้องก็ถูกกว่านะคะ แล้วก็เรื่องค่าข้าวนะคะ หรือว่าค่าของจิปาถะอะไรอย่างนี้ก็ถูกกว่าด้วยค่ะ ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าอยู่เมืองแทจอนเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เมืองแทจอนเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ตรงกลางเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูจริง <laughs> โอเค มันอยู่ตรงกลางเกาหลีใช่ไหมคะ แล้วทีนี้พอมันอยู่ตรงกลางปุ๊บอะเวลาจะขึ้นไปโซลก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเองจะลงไปปูซานก็ใช้สองชั่วโมงเองอะทุกคน แล้วก็แบบแทกูอะไรเงี้ย คือมันเป็นอยู่ตรงกลางแล้วคือไปที่ไหนได้แบบง่ายมาก คือถ้าใครเป็นสายเที่ยวก็คือเที่ยวง่ายมากค่ะ ถ้าอยู่เมืองนี้ขึ้น เค ที เอ็กซ์ ได้หรือว่าขึ้นแบบรถไฟธรรมดาอย่างมูกุงพาก็ดีเหมือนกันทุกคนแนะนำจริงๆค่ะ โดยรวมนะคะ เรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตที่เกาหลีเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ ถ้ามี Alien Card หรือว่า외국인 등록증 외국인 등록증ก็คือมันเหมือนบัตรประจำตัวของคนต่างชาติที่ใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีอะค่ะ ก็คือถ้าเรามีใบเนี้ยเราสามารถซื้อของในเว็บได้ แล้วก็สั่งของแบบ Delivery ลงทะบงลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยง่าย แล้วก็เวลาจะยืนยันตัวตน คือที่เกาหลีเนี่ยถ้าใครไม่มีวีซ่าหรืออะไรเงี้ยคืออยู่ยากมากเพราะว่าอะไร เพราะมันมันต้องยืนยันตัวตนกระทั่งวัคซีนอะทุกคน คือเวลาแบบไปร้านอาหารใช่ไหมคะ คือถ้าร้านไหนไม่มีเบอร์แล้วเขาให้สแกนบาร์โค้ดก็คือว่ามันจะต้องยืนยันตัวกับเบอร์เราเท่านั้น ซึ่งเบอร์เราอะจะผูกกับรหัส Alien Card ดังนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้ามี Alien Card แล้วคือสะดวกสบายมาก แต่ถ้าไม่มี Alien Card ก็คือแบบมันไม่สะดวกสบาย คือเราจะยืนยันตัวตนไม่ได้ เวลากดเว็บ หรือเวลาแบบสั่งของอะไรเงี้ยคือยากมากทุกคน ใช่ต้องฝากคนอื่นสั่งอะไรเงี้ย แต่พอมีแล้วคือสวรรค์ทรงโปรดมากเลย ก็คือกินเยอะมากสั่ง Delivery แล้วคือเกาหลีคือ Delivery แบบเร็วมากนะคะ มาถึงเรื่องเพื่อนนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนมากนะคะ ตอนเราเริ่มเรียนภาษาเนี่ยก็จะได้เพื่อนต่างชาติเนาะ ก็คือทั้งห้องจะมีชาติแคนาดา มีฟิลิปปินส์ อินเดียก็มีนะคะ ก็คือหลายชาติมากๆ รัสเซียก็มีทุกคน แบบโปแลนด์อะไรอย่างเงี้ย เออ คือหลายชาติมาก แล้วห้องเราคุยเป็นภาษาเกาหลีนะคะ ก็คือเพื่อนต่างชาติก็คือ nice ทุกคน ทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ พอมาถึงป.โทนะคะ ก็คือเราจะบอกว่าเพื่อนในห้องเราเนี่ยอายุ สี่สิบ up เยอะมากทุกคน ถ้าเป็นคนเกาหลีนะคะ ดังนั้นจะถามว่าเรามีเพื่อนเกาหลีที่คณะไหม ไม่มีนะคะ คือไม่ได้เรียกว่าเพื่อน แต่จะเรียกว่ายังไงดีอะ เรียกว่าแบบเออเป็นเพื่อนร่วมคณะนะคะ เพราะว่าอายุเขากับอายุเราคือต่างกันมากเลยนะคะ อืม แล้วก็คนที่อายุมากสุดในคลาสเราก็คืออายุ แปดสิบ ค่ะทุกคน ทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ คือคุณลุงเขาอายุ แปดสิบ จริงๆ ทุกคน คือเขาก็ยังมาเรียนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นเรื่องที่ประหลาดใจนะคะ แต่ว่าถามว่าเออไม่มีเพื่อนแบบโอเคไหมอะไรอย่างงี้ เราไม่ได้ซีเรียสนะคะ แล้วก็ เรามีเพื่อนต่างชาติที่แบบอยู่ในคลาสเดียวกับเราด้วยเป็นคนจีนแล้วก็เป็นคนเอ่อตุรกีนะคะ ดังนั้นก็เวลาจะถามเรื่องวิชงวิชาอะไรเราก็จะไปถามเพื่อนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาก็เรียนมาก่อนเราแล้วเนาะเราก็เลยเอ่อช่วยๆกัน <laughs> ใช่ แต่ว่าถามว่าเพื่อนใจดีไหมเพื่อนใจดีค่ะ แต่ว่าทุกคนเหมือนแบบมันไม่เหมือนปริญญาตรีที่มันจะต้อง enjoy กับคณะ เพราะว่าตอนนั้นทุกคนปริญญาตรีมันไม่ได้มีงานทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือชีวิตมุ่งแต่การเรียนแล้วก็เข้าสังคมในมหาลัยใช่ไหมคะ แต่ว่าของเราเป็นปริญญาโททุกคนต้องรู้ก่อนว่าคนเรียนปริญญาโทเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่มีงานอาจจะมีงานนะคะ แต่ส่วนมากเขามีงานกันหมดแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเออเวลาจะนัดกันนอกรอบหรืออะไรเงี้ยน่าเป็นจะเป็นเรื่องที่ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขามีเรื่องทำของตัวเอง เช่นเออเพื่อนคนจีนเราเขาก็ไปทำงานพิเศษนะคะ ที่ไฮตี้เหลานะคะ เพื่อนคนตุรกีนะคะ ก็อยู่อีกฟากนึงเลยนะคะ นัดเจอยากมากนะคะ แล้วก็เพื่อนเกาหลีทุกคนก็คือเป็นคนที่แบบทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเหมือนอายุ สี่สิบ แล้วใช่ไหม ก็คือแบบเออทำงานแล้วก็เขาก็สบายๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเรียนเสร็จกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะ สรุปก็คือเรื่องเพื่อนแบบไม่มีอะไรแย่เลยทุกคนก็คือดีมากนะคะ แต่ว่าปริญญาโทก็คือเน้นแนวแบบต่างคนต่างอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรียนภาษาเนี่ยก็จะแบบได้เพื่อนจริงๆ เรารู้สึกว่าเรียนภาษาเนี่ยสนุกมากเลยทุกคนสนุกจริงๆอืม โอเคนะคะ ฟังรีวิวไปแล้วนะคะทุกคน มาเรามาสู่ช่วงตอบคำถาม Q and A เย้ <laughs> โอเคนะคะ เราก็จะมาตอบคำถามค่ะที่เราถามทิ้งไว้ใน ไอ จี เราก็เลยเลือกคำถามมาประมาณเอ่อสิบคำถามนะคะ โอเค เราจะมาคุยกันว่าอะไรยังไงบ้างเนาะ คำถามแรกนะคะ คณะพี่โมเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ คิดว่าอุปสรรคหรือสิ่งที่ยากสำหรับการเรียนที่นู่นคืออะไรคะ คณะที่เราเรียนอยู่นะคะ ก็คือคณะรัฐศาสตร์การระหว่างประเทศนะคะ เหมือนที่เราเรียนป.ตรีเลยนะคะ ก็คือเราตั้งใจมาคณะนี้ก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราถนัดอะเนาะ แต่ถ้าถามว่ามันยากสำหรับเราไหม เรารู้สึกว่ามันคือพอเป็นปริญญาโทแล้วมันคือเนื้อหาที่เราเรียนหมดแล้ว แต่ว่าเราเอามา discuss เราเอามาวิเคราะห์มากกว่าค่ะ อืม อุปสรรคที่ยากสำหรับการเรียนที่นู่นจริงๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องเอกสาร เรื่องการตามการดำเนินการของมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะว่า เออ เรื่องกระบวนการมันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบ เออ เวลาไปทำบัตรนักเรียนต้องไปตึกนั้น ต้องไปตึกนี้ แล้วต้องไปยื่นที่นั่น แล้วต้องไปยื่นที่นี่ อันนี้แหละเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับเราทุกคน เพราะมันแบบวุ่นวายมาก คำถามต่อไปนะคะ ข้อดีข้อเสียของทุนเกาหลีคืออะไร และทำไมพี่ถึงเลือกไปเกาหลีคะ โอเคขอตอบทำไมถึงเลือกไปเกาหลีก่อนนะคะ คือด้วยความที่ว่าเราเคยมาเกาหลีครั้งแรกเลยนะ มสองค่ะ แล้วตอนนี้อายุยี่สิบสี่แล้ว <laughs> คือที่มาเกาหลีตอนนั้นคือรู้สึกประทับใจมากๆ ก็คือแบบเอออากาศก็ดี เราก็รู้สึกว่าเออประเทศนี้มันดูแบบพัฒนาจังเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วประกอบกับว่าเราก็ชอบดาราแบบเออซูเปอร์จูเนียร์เมื่อก่อนเราก็แบบ นะคะ แล้วก็ชอบมาเรื่อยๆเลยค่ะ ชอบนักร้องหรืออะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แต่ว่าพอมหาลัยปุ๊บเริ่มโฟกัสที่ภาษาแล้วก็คนค่ะ แล้วก็ตอนก่อนที่เราจะได้มาทุนเกาหลีเนี่ย เราไปเกาหลีมาแล้วแปดครั้งนะทุกคน ไปฝึกงานด้วยนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความผูกพันกับประเทศนี้นะคะ เพราะเราคุ้นชินไปแล้ว เราก็เลยมาประเทศเกาหลีค่ะทุกคน อืม ข้อดีข้อเสียของทุนเกาหลีคืออะไรคะ ข้อดีก็คือเขาออกให้แทบจะทุกอย่างเลย หนึ่งคือตั๋วเครื่องบินไปกลับอย่างที่เราเคยบอกในคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ค่าเทอมนะคะ แล้วก็ค่าอยู่นะคะ ค่าใช้ชีวิตอะไรเงี้ย รวมถึงค่าตั้งรกรากที่แบบเรามาเกาหลีครั้งแรกเราต้องซื้อแบบผ้าปูที่นอนเครื่องนุ่งห่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละเขาก็ให้ทุกคน มีค่าประกันสังคมที่เขาก็ให้นะคะ แล้วก็ค่าสอบ TOPIK เขาก็จะให้เป็นรอบๆไป คือแทบจะฟรีแทบทุกอย่าง แต่คือในนั้นก็อาจจะมีรายละเอียดเล็กๆ ซึ่งค่าประกันเราอาจจะต้องจ่ายสำรองจ่ายไปก่อน แล้วเขาจะจ่ายกลับมา ข้อเสียของทุนเกาหลีก็คือ เรารู้สึกว่าข้อเสียมันอาจจะเป็นการจำกัดทางวีซ่านะคะ ถ้าเป็นเด็กทุนรัฐบาลเกาหลีเนี่ยเขาไม่ให้ทำงานค่ะ พาร์ทไทม์ก็ไม่ให้ค่ะ ในระหว่างที่เรียนภาษาอยู่เนี่ยเราก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ไม่ได้นะคะ แล้วถ้าเป็นปริญญาโทเนี่ยต้องขออนุญาตทางมหาลัยก่อนนะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าคุณจะต้องทำงานพาร์ทไทม์เกี่ยวกับสาขาที่คุณเรียนเท่านั้นนะคะ ถ้าเราไปทำงานพาร์ทไทม์แบบร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ให้นะคะ โอเค ต่อมารูปแบบการเรียนเป็นแบบไหนครับ อ่าน paper แล้วเน้น discuss อะไรประมาณนี้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือรูปแบบการเรียนคือเขาจะมี paper มาให้อ่านทุกสัปดาห์ค่ะ แล้วก็เน้น discuss เน้นอภิปรายการคุยกันในห้องอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำรายงานส่งนะคะ แล้วก็ final เนี่ยแล้วแต่อาจารย์เลยว่าเขาจะให้อะไรมานะคะ ก็คือส่วนมากอาจารย์ก็จะให้เป็นรายงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือรายงานอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่นิดนึงนะคะ มากกว่างานส่งของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงก่อนได้เงินจากทุนควรเตรียมเงินสำรองไปเท่าไหร่คะ ค่าใช้จ่ายพอไหมคะ โอเค เป็นคำถามที่ดีมากนะคะ ตอนแรกเราต้องบอกว่าก่อนได้ทุนเนี่ยเราต้องสำรองเงินก่อนเนาะ ตอนที่เราเตรียมเงินไปนะคะ เราเตรียมเงินไปประมาณแสนห้าค่ะ เราอะมี plan ว่าเราจะอยู่ one room ข้างนอก one room ก็คือเหมือนห้องข้างนอกอะค่ะ ตอนปอโทเนาะ ซึ่งการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโซลและอยู่ one room เนี่ยมันจะต้องมีเงินค่ามัดจำค่ะ หรือว่าโพจึงกึมนะคะ ก็คืออย่างน้อยนะคะก็คือ สาม ล้านวอน ก็ตีไปประมาณเลขกลมๆเนาะประมาณ เก้าหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าถ้าในย่านที่เราอยู่อ่ะมันจะเป็น ห้า ล้านวอนนะคะ ถึง สิบ ล้านวอนเนาะมันก็จะอยู่ที่แสนห้าบาทนะคะ เราก็เลยต้องขนเงินค่ามัดจำตรงนี้ไปเพื่อจะเอาไปมัดจำห้องค่ะ นั่นแหละแล้วก็ค่าใช้จ่ายแบบจิปาถะก็คือเผื่อมีเรื่องแบบถ่ายรูปขอวีซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมีเงินจ่ายเนาะ ถ้าไปแต่ตัวเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่ายพอไหมคะ โอเคคำถามนี้เยี่ยม เราจะบอกว่าถามทุกคนแล้วนะ เอาจริงๆถามคนรอบตัวเราแล้วนะว่าค่าใช้จ่ายพอไหม ทุกคนบอกว่าไม่พอค่ะทุกคน ไม่พอจริงๆ เราก็เหมือนกันเราก็ไม่พอทุกคน คือในหนึ่งล้านวอนที่เขาให้อะนะ ไม่ก็คนที่ได้ TOPIK เกือบห้าขึ้นไปได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนวอนใช่ไหมคะ ก็เท่ากับประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน อะไรประมาณนี้ ทำไมถึงไม่พอ ก็คือถ้าคนไทยคิดอะเฮ้ยทำไมเยอะทำไมยังไม่พอฟุ่มเฟือยหรือเปล่า เราจะบอกว่าถ้าอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย ค่าเข้าสังคม คือถ้าสมมติว่าทุกคนอยาก make friend อยากเจอเพื่อนต่างชาติเยอะๆ อยากไปเที่ยวอยากสนิทกับเพื่อนต่างชาติ ออกไปก็ต้องใช้เงินละทุกคนละค่าข้าวขั้นต่ำของเกาหลีก็คือ ห้าพัน วอนนะทุกคน ห้าพัน วอนก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือเสียค่าข้าวไปเยอะมากนะคะ แล้วก็ค่าประกันที่เราจะต้องสำรองจ่ายไปก่อนเนาะ แล้วก็ค่าโทรศัพท์ที่เราจะต้องจ่ายเอง และค่าที่หนักที่สุดก็คือค่าห้องค่ะทุกคน คือถ้าทุกคนอยู่ต่างจังหวัดเราคิดว่าอาจจะพอก็ได้นะคะ แต่คนที่อยู่ในโซลต้องเตรียมใจนิดนึง เพราะว่าค่าห้องในโซลเนี่ยแพงมากทุกคน ห้องที่เราเช่าอยู่ตอนนี้ก็คือ สี่แสน วอนนะคะ เท่ากับว่าที่เราได้เงินมาเนี่ยล้านวอนเนี่ยเราก็เหลือแค่ประมาณ หกแสน วอนนะทุกคน เออ เราเหลือแค่ หกแสน วอน แล้วตัว หกแสน วอนเนี่ยถ้าประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ใช่ไหมคะ แต่ว่าค่าโทรศัพท์ก็ตัดไปอีก ห้าหมื่น วอน ค่าข้าวก็ตัดไปอีก ค่าเอกสารก็ตัดไปอีก ค่าประกันก็เยอะแยะไปหมดเลยอะ ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าไม่พอนะคะ <laughs> จามทุกคน นั่นแหละไม่พอ มาค่ะจากจามไปแล้วนะคะ ก็ถึงคำถามต่อไปนะคะ เขามีข้อจำกัดไหมคะ ได้ทุนแล้วต้องทำเกรดให้ได้เท่านั้นเท่านี้ถึงจะผ่านอะไรแบบนี้ค่ะ มีค่ะทุกคน คือ เออเราก็ไม่ได้แบบไป strict ตรงนั้นมากนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเรามีความรับผิดชอบเนี่ย เรารู้สึกว่ามันก็ผ่านไปได้แน่นอนทุกคน แต่ว่าถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ น่าจะต้องเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขามีกำหนดอยู่อะค่ะ น่าจะต้องเข้าไปศึกษาที่ guideline นะคะ ของ Study in Korea เลยค่ะว่าเขาจะต้องห้ามเกินหรือห้ามขาดอะไรยังไงบ้างนะคะ เกรดห้ามขาดไปเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าทุกคนมาเรียนเราเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วทุกคน ต่อนะคะ ต้องปรับตัวในการเรียนเยอะไหมคะ สำหรับเรา เนื่องจากมันเป็น online class เนาะเรื่องการปรับตัวน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับเรานะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าปอโทของเกาหลีเนี่ยมันมันก็เหมือนประมาณว่าเออเน้นทำงานส่งแล้วก็เน้น discuss กันในห้องเรียนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเรื่องสอบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคณะเราไม่ค่อยมีสอบนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ต้องปรับตัวอะไรกับการเรียนมากนะคะ อาจจะต้องปรับเรื่องภาษา เพราะว่าอาจารย์แต่ละคนเนี่ยสำเนียงไม่เหมือนกันนะคะ คนเกาหลีอ่ะยิ่งเป็นคนแก่ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเราจะยิ่งฟังยาก เรารู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะปรับยากนิดนึงนะคะ ในการฟังสำเนียงคนแก่เนาะอืมโอเคค่ะคำถามต่อมานะคะ ใช้เฉพาะเงินที่ได้รายเดือนแบบไม่มีคนที่บ้านช่วยจะอยู่ได้ไหมคะ เราเองนะคะ ก็ทำงานแบบฟรีแลนซ์ไปด้วยนะคะ แล้วก็คุณพ่อก็ให้มาเพิ่มอีกนะคะ อืม เราจะบอกว่ามันไม่พอจริงๆ ดังนั้นเรารู้สึกว่าไม่มีคนที่บ้านช่วยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ถ้าสมมติว่าทุกคนอยู่ประหยัดจริงๆ อยู่อย่างประหยัด แล้วก็ไม่ออกไปเจอเพื่อน คือถ้าสมมติว่ามาอยู่ทุนเกาหลีทุกคนเรารู้สึกว่าทุกคนคือออกไปเจอเพื่อนออกไปเข้าสังคมกันหมดเลยอะค่ะ ถ้าถึงเราจะคิดว่าเฮ้ยฉันไปอยู่เกาหลีฉันไม่เจอเพื่อนก็ได้ฉันอยู่ให้เรียนจบก็ได้เราจะบอกว่าหลังจากนั้นอะถ้าเราไปอยู่อะเราจะต้องการเจอเพื่อนเองแบบว่าเพื่อนต่างชาติแบบเฮ้ยไปกินไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมาครั้งเดียวอะเราก็ต้องแบบใช้ชีวิตให้คุ้มไหมเราก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อาจจะไม่ต้องไปทุกครั้งนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าเงินค่าเข้าสังคม ค่าแบบเจอเพื่อนแบบ enjoy กับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ต้องใช้เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราก็เลยคิดว่าสำหรับเรานะคะ ถ้าไม่มีคนช่วยที่บ้านตอนนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้ายังเด็กอยู่นะ อืม แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ทำงานแล้วก็ได้ค่ะ ก็คือใช้เงินตัวเอง <laughs> ก็คือใช้เงินตัวเองแบบใช้เงินที่ตัวเองทำงานมาเนี่ย ก็ต้องมีนิดนึงอะเอาจริงๆ โอเคคำถามต่อไปค่ะ มีบางครั้งที่เรียนเราไม่เข้าใจบ้างไหมคะ พี่ซูโม่ทำยังไงให้เข้าใจขึ้นบ้าง โอเคค่ะ มีสิคะแบบเรานะคะ อย่างที่บอกว่าเราก็เรียนภาษาเกาหลีมา แต่การเรียนปอโทเนี่ยมันเป็นศัพท์เฉพาะซะส่วนใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะว่าเราไม่เข้าใจค่ะ แต่ว่าเวลาอาจารย์ให้งานมาเนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นตัวอักษรใช่ไหมเราอ่านแล้วมันก็เข้าใจก็ทำงานไปตามที่อาจารย์ต้องการนะคะ แต่ตอนเรียนเราถามว่าเราฟังอาจารย์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่มีทางค่ะ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของภาษาเนาะอืมถ้าไม่เข้าใจก็คือถามไปเลยค่ะว่ามันหมายถึงอะไรคะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เขาก็ตอบให้อยู่แล้วค่ะ แล้วเวลาทำงานส่งอย่างเงี้ย เวลาไม่เข้าใจอะไรเราก็ถามเพื่อนเกาหลีได้ค่ะ หรือว่าถามแบบแฟนอะไรอย่างงี้ก็ได้ถ้ามีอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วทำยังไงให้เข้าใจขึ้นบ้างคะ ก็อัดเสียงอาจารย์ไว้ค่ะ แล้วก็เอาไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็พวกเอกสารที่อาจารย์ให้มาเป็นพวกแบบวิทยานิพนธ์ของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเรามี dict ชื่อ Naver Dict อะค่ะของเกาหลี อาจจะขึ้นแอปให้ตรงนี้นะคะ Naver Dict ก็คือไป search คำศัพท์ใน Naver Dict ได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะเข้าใจเองนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างคำศัพท์อันนี้มันแปลว่าอะไรนะคะ ต่อมา ค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่จำเป็นจริงๆแบบพื้นฐานไม่รวมช้อปปิ้งโอเคค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะ ก็คืออย่างแรกเลย เราได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนวอนนะคะ เพราะว่าได้ TOPIK ห้าแล้วเนาะพอได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนวอนปุ๊บ ค่าเช่าห้องนะคะ ก็อยู่ที่ สี่แสนถึงห้าแสนวอนค่ะทุกคน เราเหลือเท่าไหร่แล้วล่ะ อ่ะก็เหลือประมาณ ห้าแสนหรือหกแสนวอนใช่ไหมคะ ค่าประกัน สี่หมื่น ค่ะ แล้วก็ค่าโทรศัพท์ ห้าหมื่น ค่ะ อ่ะเสียไปประมาณแสนหนึ่งละอืมก็เหลือ สี่แสนและเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ค่าข้าวค่ะ ค่าข้าวเนี่ยก็แล้วแต่คนเลยทุกคน แต่ของเราค่าข้าวอยู่ประมาณ ห้าแสนวอน ก็คือถ้าคิดอยู่ตอนนี้ก็คือติดลบแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือเงินคือปิ้วไปแล้วสุดท้ายก็คือว่าค่าที่แพงที่สุดที่เรารู้สึกนะคะ ก็คือค่าบ้านนั่นเองค่ะ บ้านที่เกาหลีแพงมาก แต่ถ้าคนไปอยู่ใน University Type B เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นห่วงเรื่องค่าบ้านขนาดนั้นนะคะ น่าจะอยู่ที่ สองแสนห้าถึงสามแสนวอนหรือ สี่แสนวอนประมาณนี้นะคะ ก็คือถ้าอย่างแพงก็ประมาณ สี่แสนวอนนะทุกคน แต่ถ้าอย่างแบบถูกๆเลยก็คือ สองแสนปลายๆหรือ สองแสน กลางๆอะค่ะ ซึ่งมันประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากถ้าอยู่ต่างจังหวัดคำถามสุดท้ายแล้ว เย้ ขอบคุณที่ถามกันมานะคะ โอเค สิ่งที่คิดว่ายากที่สุดในเวลาที่แบบใช้ชีวิตที่เกาหลีคืออะไรนะคะ เรารู้สึกว่าสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการที่เราเป็นชาวต่างชาตินั่นเอง ก็มีคนที่แก่ๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่อายุเยอะอายุเยอะอะไร อายุเยอะ <laughs> คนที่อายุเยอะๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเปิดรับชาวต่างชาติเท่าไหร่ ถามว่ามีคนแบบดีกับชาวต่างชาติไหม มีค่ะทุกคน แต่ว่าก็มีแบบคนที่ยังอายุเยอะๆที่เขาแบบอยู่ในยุคสงครามอะทุกคน มีความคิดที่ชาวต่างชาติแบบเข้ามาทำอะไรอะไรเงี้ย คือเขาก็ไม่ชอบอะไรเงี้ย ก็มีทุกคน คือก็อย่างที่บอกแหละคนไทยก็มี คนเกาหลีก็มีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ยากที่สุดก็คือว่าเรื่องเอกสารเรื่องวีซ่าค่ะทุกคน คือเราอยู่ที่นี่เราก็ต้องมีวีซ่าอยู่ใช่ไหมคะ แล้วคือเวลาจะเปลี่ยนวีซ่าหรือเวลาจะต่อวีซ่าอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราพลาดว่าเฮ้ยเวลานี้เราต้องต่อวีซ่านี่หว่า แต่ถ้าเราไม่ต่อก็คือวีซ่าอาจจะขาดเลย หรือว่าเราอาจจะโดนทำโทษโดยการที่แบบหักคะแนน คือมันจะมีคะแนนของคนต่างชาติอยู่อะถ้าเราได้คะแนนเท่านี้เราอาจจะไปวีซ่านี้ได้ แต่ถ้าเราได้คะแนนไม่ถึงเราไม่มีสิทธิ์ได้วีซ่านี้มันมีค่ะทุกคน ซึ่งทุนรัฐบาลเกาหลีเนี่ยเขาให้คะแนนเพิ่มด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องภูมิใจนะคะที่แบบเอออย่างน้อยเราได้คะแนนแบบเออในส่วนของทุนรัฐบาลนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะขอวีซ่า เอฟ สอง เนี่ยมันต้องใช้คะแนนเยอะนะคะ ดังนั้นการเป็นเด็กทุนรัฐบาลเกาหลีเนี่ยมันจะเหมือนเป็นนกต่อให้เราได้แบบมีสิทธิ์ได้วีซ่า เอฟ สอง สูงขึ้นนะคะทุกคนก็เรื่องวีซ่านี่แหละค่ะ เพราะว่าเรื่องเอกสารที่ต้องดำเนินเยอะมาก ต้องขอมหาลัยต้องรอแบบเอกสารที่ไทยรับรองด้วย แล้วก็ขอเอกสารที่เกาหลีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเลยรู้สึกว่ามันคือเรื่องยากที่สุดนะคะ ของการใช้ชีวิตที่เกาหลีนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ถามเรามานะคะ เราไม่คิดว่าจะถามมันเยอะขนาดนี้นะคะ เราก็พยายามแบบเลือกคำถามที่มันแบบคล้ายๆกันมานะคะ ก็คนไหนที่ไม่ได้ตอบก็คือขอโทษด้วยนะ คือแบบเออมันคล้ายกันจริงๆอะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน พอจะแบบอยากสมัครกันบ้างไหมคะ ทุนรัฐบาลเกาหลีจากที่เรารีวิวไปแล้วไม่ใช่หนีไปหมดนะมีไม่ได้นะ คือมันเป็นทุนที่ดีมากๆนะคะ แบบมันเหมือนเป็นโอกาสที่แบบเออทำให้เราได้มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะ แล้วเราจะมาอัพคลิปแบบนี้อีกนะคะ แบบรีวิวทุนรัฐบาลเกาหลีอีกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีเรื่องแบบ culture shock แบบที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยอยากฟังไหมนั่นแหละ อืม ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย